สวัสดีครับ
อ่าทักทายหน่อย ไม่ออกไหมคะทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงไมค์ดิฉันกับเสียงไมค์ของแฟนดิฉันไหมคะ ถ้าได้ยินแล้วช่วยแบบ กดหนึ่งกดสองกดสามกดสี่ วันนี้ไปทำอะไรมาบ้างบอก เอฟ ซี เขาหน่อยสิวันนี้วันนี้เขาพาไปไหนมาบ้าง
ได้ครับ
วันนี้เขาพาวันนี้เขาพาเธอไปไหนมาบ้าง
ได้ยินเปล่า วันนี้ไปกินยำมาครับ
เหรอ
ใช่
อร่อยเปล่า
อร่อยมากเลย
แซ่บไหม
แซ่บแต่แซ่บไม่เท่าฟอร์ดหรอก
แล้ว หมายถึงยำมาเหรอ
ใช่
อืมขายของไม่ต้องขายค่ะไม่ต้องขายของบ่อย
<laughs>
แล้วไปอะไรไปถ่ายรูปอะไรเขาจับเขาจับแต่งตัวเหรอ อยากถ่ายเองหรือว่าพี่ที่ร้านเขาจับแต่ง
อันไหนอ่ะ
ก็ที่เธอถ่ายรูปเป็นอะไรอ่ะเป็นเจ้าชายอลาดินไง
อ๋ออยากถ่ายเองอยากถ่ายเอง
ที่เธอถือตะเกียงอ่ะ
อยากถ่ายเองครับ
เหรอ
ใช่
อยากเป็นหนุ่มน้อยในตะเกียงเหรอ เธออยากอยู่ในตะเกียงใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเขาจับเธอใส่ในตะเกียงนะ
ได้เลย
<laughs> แล้วแล้วเขาก็จะถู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 ให้เธอ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะฮะ
ให้เธอแบบพุ่งออกมาจากตะเกียง หนึ่งสองสามสี่ดูอะไร มีคนเขาบอกว่าเราหน้าคล้ายกันจริงเปล่า
ไม่เหมือนเลย
ยิ้มดิลองยิ้มดิ ก็เนี่ยเหมือนเปรียบเลย
ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนยังไงอาดู
ไม่เหมือนคนเลย
คือใครไม่เหมือนคน
<laughs> ฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ด
โอเค สวยกว่าฉันอีกขอบคุณค่ะวันนี้มาในธีมสีเขียวนิดนึงแล้วก็หัวข้ออะไรไง เออรับบทนางสิงเคยดูเคยอ่านละครเอ้ยไม่ได้ละคร
เคยดูเคยดูซินเดอเรลล่าใช่
นิทาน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 ซินเดอเรลล่ามันพูดเรื่องอะไรอ่ะ
พูดเรื่องคนสวย ผู้หญิงผู้หญิงที่สวยๆคนหนึ่ง
<laughs> อ๋อแล้วเขาทำอะไรซินเดอเรลล่าเขาทำอะไร
เขาทำรองเท้าหาย
เขาทำรองเท้าหาย
ใช่
แล้วทำยังไงอ่ะเขาบอกเขารองเท้าหาย
เจ้าชายเขาก็ตามหาไงครับ
อ๋อเจ้าชายก็ไม่ได้
ตามหาคนที่
เหรอ
จะใส่รองเท้านั้นได้
รองเท้าใสหรือรองเท้าทึบ รองเท้าใสหรือรองเท้าทึบ
รองเท้าใส่ครับ
เบอร์อะไร
เบอร์สี่สิบสาม
เดี๋ยวเบอร์สี่สิบสามมันรองเท้าเรานะเบอร์สี่สิบสาม
ก็จำได้ไง
โอเคว้าว ได้แล้วทุกคนค่ะฉันขอปิดไลฟ์แล้วเพราะว่าฉันซึ้งแฟนที่ฉันจำเบอร์รองเท้าที่ฉันได้เบอร์สี่สิบสาม
แต่ซินโดซินโดเรลล่ารองเท้าหายนะ
เอ่อละ
แต่วันเนี้ย
อะไรอะไร
แต่วันเนี้ย
ใจเย็นใจเย็นอะไร
<laughs>
ไอ้อาจจะขายของขายของเก่งขายของเก่งมาก อ่ะนะนะคะทุกคนก็คอมเมนต์อะไรใดๆทักทายกันมาบ้างวันนี้อาจมาเจอกันดึกอยู่นะจะไม่ดึกหรอกสองทุ่มสองทุ่มปกตินอนยัง
ยังครับ
ทำอะไรอยู่สองทุ่ม
ดูหนังครับ
ดูหนังเหรอเมื่อคืนไม่เห็นดูหนังเลย
ดูอะไรอ่ะ <laughs>
ดูหนังอะไรดูหนังอะไรเรื่องอะไร
ดูหนังฟังเพลงไปเรื่อยเปื่อยนี่แหละครับ
อ๋อฟังเพลงถ่าย TikTok เขาถามหน่อยได้ไหม
ใช่ ได้
ถ้าสมมติว่าเขาเป็นซินเดอเรลล่าอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาทำรองเท้าหาย
อืม
เธอจะตามหาเขาไหม
ไม่ตามหรอก
ไม่ตามเรื่องมันก็จบไปได้ดิแล้วมันจะไป้ต่อยังไงล่ะ
จบได ก็ก็ให้หายไปเลย
อย่างนี้เลยเหรอช็อต
ใช่
feel กันอย่างนี้เลยไม่ตาม
ใช่ ไม่ตาม
แต่เจ้าชายรู้ว่าเจ้าหญิงใส่รองเท้าเบอร์สี่สิบสามแต่เจ้าชายจะไม่ตามเจ้าหญิง
รู้ ไม่ตามครับ
ก็คือปล่อยให้หายไปเลย
เดี๋ยวเขาก็กลับมา ใส่รองเท้าเขาเอง
โอ้ เขาไม่กล้าเขากลับไม่ได้มันไปอยู่ในวงในวางเขาไปไม่ได้เดี๋ยวเขาโดนทหารรวบตัวไงก็เจ้าชายก็ไปไปตามเขาหน่อยอย่างนี้ได้ไหม
ได้ตามก็ได้อะตามก็ได้
เออแล้วก็ใส่รองเท้า
ตามกลับมาแล้วมีอะไรมาด้วย
ฮะมีอะไรอ่ะ
มีอะไรอ่ะ
<laughs> มีอะไรมีอะไรอ่ะมีอะไร น่ารักทั้งคู่อ่ะอ่านคอมเมนต์อ่ะคุยกับ เอฟ ซี เพราะ เอฟ ซี ก็อยากคุยกับเธอเพราะว่าเพราะว่าในเพจก็คือเราก็คุยกับ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี เราทุกวันอยู่แล้ว เอฟ ชุดค่ะแม่ชุดสวยไหมคะทุกคนค่ะถ้าชุดสวยกดหัวใจนะทำไมต้องใส่สีเขียวเหมือนเขาอะ
ก็อยากใส่เสื้อคู่ไง
อ่า <laughs> แล้วเสื้อนั้นใส่ได้ไหมที่เธอซื้อมาฝากเขาว่าเสื้ออะไรนะนั่นน่ะ
เสื้อบุรีรัมย์เหรอ
ไม่ใช่ที่เธอซื้อมาฝากเขาอะ
ใช่เสื้อบุรีรัมย์นั่นแหละ
มันเป็นเสื้ออะไร
เสื้อบุรีรัมย์ครับของดีบุรีรัมย์เลยนะ
เหรอ เบอร์ ไซส์อะไร
ไซส์ เอ็กซ์ แอล
เธอคิดว่าเขาอ้วนขนาดนั้นเลยเหรอฟอร์ดเธอเอาเสื้อ เอ็กซ์ แอล มาให้เขาใส่อะ
ไม่รู้ไง คิดว่าตัวสูงไง
เออก็เลยอ๋อถ้าคนตัวสูงก็คือต้องใส่เสื้อ เอ็กซ์ แอล อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อืม <laughs> ตาร้อน
รองเท้าใหญ่มากค่ะแม่
พี่มาริสาอย่ามาช็อต feel น่ารักทั้งคู่เลยเออวันเนี้ยเห็นว่าเขาเอาเขาแอบเอาคลิปเธอลงอะ
รอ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 ขอบคุณครับ
เห็นเปล่า
ใครอ่ะ คนไหนครับ
คลิปเธอไงเราที่เอาลงอ่ะคลิปล่าสุด
อ๋อ เห็นแล้วครับคน คนโสดตายสนิท
อืม
น้องฟอร์มน่ารักมากๆ ขอบคุณครับ ฟอร์มก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน
<laughs> อย่า ให้รู้จักแบบอ่อนอ่อนน้อมถ่อมตนบ้างเถอะเขาก็ชมตามมารยาท เอาบอกเขาไปว่าทำไมวันนี้เรามาสีเขียว
ที่วันนี้เรามาสีเขียวนะครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นสีเขียวนั่นเอง
เออ
ใช
ขายของแล้วนะนางเริ่มขายของแล้ววันนี้เรามาสบู่นางอะไรนะ
่ นางซินครับ
ใครนะ
ใครครับ
ก็อ๋อพี่กอยใจสวีท
สวัสดีครับ คุณกอยใจ
เออแล้วเขาเป็นกอยใจให้เธอได้ปะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้เป็นหรอก
แล้วให้เป็นอะไร
เป็นอะไรอยากเป็นอะไรอ่ะ
<laughs> ก็อยากเป็นกอยใจไง
อยาก
น้องพี่โบ๊ทอยากเป็นอะไรล่ะอืม
น่ารัก
ชี้พุงเลย
เขินแทนเลยอ่ะ
อืม
หอมเลย หอมเลย
<laughs> ไม่หอมเดี๋ยวนางหนีเดี๋ยว เดี๋ยวนางวิ่งหนีหอมนางแล้วหอมเยอะแล้วนี่เหยียดยาหอมแล้วสวัสดีค่ะคุณลาน่ารัก
<laughs>
หอมแก้วคืออะไรน่ารักทั้งคู่เลยขอบคุณค่ะที่จริงเราพูดเรื่องสบู่นางซินเมื่อกี้เราพูดเรื่องนางซินแล้วเราก็เขียนแคปชั่นเราบอกว่าวันนี้รับบทนางซินเพราะว่าเรามากับสบู่นางซินชื่อเต็มๆก็คือซินอะไร
ใช่ครับ ใช่ ซินเดอเรลล่า
สบู่ซินเดอเรลล่า
ใช่ครับ สบู่ซินเดอเรลล่าสีเขียว
สีอะไร ทำไมเขามองเป็นสีชมพูอ่ะ
นี่
หมายถึงหน้าเธอไงแต่สบู่สบู่นางซินน่ะรู้แหละว่ามันเป็นสีเขียวเพราะมันเขียวจริงๆ
เนี่ย ครับ
เออ เมื่อวานน่ะ ไหนลองลองลองดมกลิ่นสบู่หน่อยสิหอมเปล่าแต่เขาของเขาน่าใช้นะเธอว่าไหม
อันนี้เหรอ ใช่น่าใช้มาก
ถ้าแบบเขาซื้อไปให้เธอเธอใช้เปล่า
ใช้ดิหอมเนี่ย
จริงป่ะ
ใช่ โอ้โห
ซื้อไปแล้วเขาถูให้ด้วยได้ไหม
หอม ได้ ถูหลังให้หน่อย ทำสบู่ตกให้ดูหน่อย
เดี๋ยวโดนทำไมไม่เอาให้มันน่ารักหน่อย
อ้าวไม่ได้หรอ
เด็กและเยาวชนดูเยอะอ๋อสบู่ตกแล้วก็เก็บเฉยๆไม่ได้มีอะไรอ๋อ
ใช่ใช่ ใช่แล้ว
ไปซ้ำมาจากไหนเนี่ยสบู่ตกเนี่ยลายว่า
อืม
เดี๋ยวโดนนะมีสบู่ตกสบู่ตกใช่ไหมพี่บอส จะมาสบู่ตกไม่ได้
ใช่
คือไม่เคยทำสบู่ตก
ไม่เคยเลยสักครั้งครับจะเหลือ
ไม่เคยเหลือเพราะทำตกบ่อยมาก
บ่อยมาก
เออ
อ่า
สบู่นางซีนก็เอาถือให้เขาเธอถือตัวผลิตภัณฑ์แล้วเดี๋ยวเขาบอกเองว่ามันดียังไงสบู่นางซีนเอาจริงๆก็คือ
นี่ครับ
เจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาบอกเลยว่ามันเป็นสบู่แบบ ออร์แกนิกนะคะมันเป็นสบู่สครับ เปิดผิวใส
ใช่
นะคะแล้วมันก็ใช้ได้ตั้งแต่เด็กกี่ขวบนะคะคุณพี่หกขวบ
ตั้งแต่หกขวบเลยครับใช่
หกขวบเพราะมันอ่อนโยนมากๆและเหมาะสำหรับคนที่แบบว่ามีผิวที่มันแบบ เบาบางตัวเองผิวเบาบางเปล่า
ผิวบอบบางครับใช่
ตัวเองอะต้องใช้เพราะว่าตัวเองเป็นคนแพ้อะไรง่าย วันนั้นเขาถูหลังให้ตัวเองอะผื่นเต็มเลย
เอ้ย ใช่เปล่า หลังคนอื่นหรือเปล่าหลังฟอร์ดไม่มีผื่นนะเพราะว่าฟอร์ดใช้สบู่ซินเดอเรลล่า
ละ อ้าวเหรอ อ้าว อ้าวโปแล้วโอ๊ยตายแล้วโปแล้วโปแล้วหนึ่งโป
โอ้โห ผิดคนแล้ว
โปแล้วหนึ่งไม่เคย
งอนละ
งอนใครงอนเขา
ใช่
เดี๋ยวโดนจูบกลางไลฟ์อีกเดี๋ยวก่อนแฟนไลฟ์ลึกนะแพรรี่
เฮ้ย
เลิฟเลิฟคู่นี้สวัสดีค่ะสไปบุรีรัมย์
สะใภ้บุรีรัมย์คือน่ารักแท
น่ารัก้แท้ก็ เอาเราเป็นแฟนกันแล้วเราเราเคยบอกเธอแล้วว่าเธอเป็นแฟน influ เธอก็ต้องแบบช่วยเขาทำงานแล้ววันนี้อ่ะเธอพูดยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเขาอยากใช้สบู่นางซิน
ครับ ได้เลย
มีตะกร้านะคะใครที่ดูอยู่ในตอตอก็กดตะกร้าเลยเพราะว่าสบู่เออสว่าสบู่เนี่ยเพราะว่าแฟนดิฉันก็คือการันตี
ใช
เว่อร์เลยว่าสบู่นางซินนี่คือแบบใช้ดีมากแล้วมีโปรด้วยนะคะตอนนี้เราปักหมุดบอกเขาว่าเราปักหมุดเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผมปักหมุดไว้อยู่ตรงข้างล่างแล้วนะครับกดเข้าไปได้เลย
ใช่เออวันนี้เขามีโปรตามนี้เนาะหนึ่งก้อนหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะสองก้อนสองร้อยห้าสิบบาทแถมฟรีมีเธอเธอถือถุงตะข่ายให้เขานี่อันนี้ค่ะ
ใช่ครับ นี่ครับ ถุงตีฟองครับ
เออเอ้ยนั่งถุงอะไรนะ
ถุงตีฟอง
ตีฟองเหรอทำไมต้องมีต้องทำไมต้องมีถุงตีฟอง
ใช่ หรือว่าต้องตีตี
อ่ะดูใช้ความรุนแรงกับแฟน
<laughs>
กับแฟนนี่มึงดุดันมาก Ford Ranger ดุดันกับคนอื่นนี่แบบนุ่มนวลนะฮะแต่กับแฟนนี่แบบอ่า
นี่ครับ นี่ครับ
เอ ออย่างนี้
ใช่
ใส่ถุงฟองตะข่ายแบบนี้แล้วก็คือทำไงต่อ
แล้วก็ผสมน้ำครับ แล้วก็ถูถูตัวได้เลยอย่างนี้แต่ว่ามันใช้ได้ทั้งหน้ากับทั้งตัวเลยนะครับ
เออ ทาทั่วตัวเลย ใช่แล้วเหมาะสำหรับกับคนแบบว่าเออน้ำเหลืองไม่ดีนู่นนี่นั่นผิวไม่แข็งแรงก็คือใช้อันนี้แล้วก็แบบอ่ะมีคนก็ถามเนี่ยก่อนจักบาทบักคำหน่อย
ใช่ ก่อนจากบ้านผมหน่อย
รู้ได้ไงว่าแฟนดิฉันน้อย ลบเมนต์เดี๋ยวนี้เลยนะ
<laughs> ก้อนละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ
อ่าถ้าสองก้อนล่ะคะ
สองก้อนสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสามก้อนสามร้อยแปดสิบบาทครับ
สามก้อนล่ะคะ สี่ก้อนล่ะคะ
สี่ก้อนห้าร้อยบาทครับแล้วก็จะแถมอีก หนึ่งด้วยนะครับ
เออทำไมจำได้โปรอะไรที่แถมหนึ่งก้อน
ใช่ โปรสี่ก้อนแถมหนึ่งครับ
ห้าสี่หรือห้าก้อน
โอ้ห้าก้อนแถมหนึ่งครับ
อ่า
ขออภัย